ลุคของวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะค่อนข้างร้อนเลยใช่ปะ
ร้อน
ออกมาคือแดดแรงมาก วันนี้เราจะไป Trinity Church ไป Wall Street แล้วก็ข้ามสะพาน Brooklyn มา แล้วก็ค่อยไปที่ Dumbo ค่ะ แต่งให้เข้ากับสถานที่ที่จะไปวันนี้ คนคะขึ้นสถานี Wall Street มาก็เจอ Trinity Church เลยนะ นี่อยู่ข้างหน้าเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน
Trinity Church เริ่มมีการซื้อที่ดินและสร้างในปี 1696 เป็นโบสถ์ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในนิวยอร์กเลย แต่ตัว building ที่เราเห็นกันในทุกวันนี้อะค่ะ ไม่ใช่ตึกที่อยู่ตั้งแต่แรก เพราะตึกณปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบที่ 3 ที่มีการก่อสร้างและออกแบบแล้ว โดยถูกสร้างในปี 1846 ตัวสถาปัตยกรรมเป็นแบบ Gothic Revival และหลังจากสร้างเสร็จโบสถ์ก็กลายเป็นโบสถ์ที่สูงที่สุดในสหรัฐ มีความสูงประมาณ 85 เมตร และครองตำแหน่งนี้ไปจนถึงปี 1869 เลยค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นด้านหลัง ถ้าเราหันหลังมานะ ข้างหลัง นี่ สวยงาม มีความแบบ architecture แบบ wall ทุกคนคะโบสถ์ที่เนี่ยจะค่อนข้างมีความเงียบสงบกว่า St. Patrick Cathedral นะ แล้วก็จะมีแบบว่าคนรักษาความปลอดภัยเยอะกว่า แน่นกว่า เพราะแล้วก็ถ้าจะเข้ามาที่นี่ได้จะต้องมีวัคซีน certificate ในการเข้านะ แต่เราอะลืมเอาวัคซีน certificate มา แล้วก็สามารถโชว์ในหมอพร้อมอะที่มันมีแบบภาษาอังกฤษอะโชว์ให้เขาได้ว่าเออนี่ชื่อเราแล้วก็แบบวัคซีนที่เราฉีดมาแล้วนะอะไรเงี้ยก็จะเข้าได้ เออด้วยความที่แบบมันเหมือนต้องมีวัคซีนที่จะเข้าได้อะคนที่เข้ามาได้ก็เลยน้อยเออถ้าใครมาก็อย่าลืมเตรียมมาด้วยนะคะ มาข้างนอกนะคะ เมื่อกี้โบสถ์นะ แล้วก็ออกมาจากประตูนี้ มานี้ก็จะเจอกับน่าจะ cemetery เป็นหลุมฝังศพ เดินออกมาทางขวาของ Trinity Church ก็จะเจอน้องกระทิงเลย มีน้องกระทิงอยู่ตรงนี้ คนต่อแถวรูปกัน นี่วันนี้เรามากิน Luke's Lobster ตรง Wall Street นะคะทุกคน น่ากินมาก ทุกคนมันอร่อยมาก ดู lobster สิ หวานสด อร่อย แนะนำ
ไปมันก็จะยิ่งไกล
ทุกคนเมื่อกี้ Luke's Lobster อร่อยมาก แล้วแบบว่า พนักงานที่แบบสาขาตรง Wall Street ก็คือดีมากๆเหมือนกัน แบบดีมาก ถ้าทุกคนมาก็มาแถว Wall Street ก็มากิน Luke's Lobster ได้แบบอร่อยแนะนำ recommend นี่ทุกคนเราถึงWall Street ที่เขามาถ่ายรูปกันเยอะๆแล้ว อันนี้ก็จะเป็น New York Stock Exchange นะคะ ร้อนไหม ต้องหลบแดด
ร้อนมาก
ร้อนมาก
แต่ไม่ร้อนเท่าไทยหรอก
แต่ไม่ร้อนเท่าไทยเพราะว่า
ลมเย็น
ยังมีลมๆอยู่บ้างนะ ก็เลยยังไม่ร้อนเท่าไทย แต่ก็ถือว่าร้อนเพราะว่าแดดแรงมาก Hello ตอนนี้เราถึงตีนสะพาน Brooklyn แล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไปนะ มันแบบต้องเดินสักพักเลยอะทุกคน เห็นไหม Brooklyn Bridge อยู่ตรงนู้น แล้วอันนี้ก็คือตีนสะพานที่เราต้องเดินขึ้นไปนะคะ
ปรับนักท่องเที่ยว
อ่ะแล้วอ่ะสมมตินะถ้าไทยที่ไทย
อาหารที่นี่แพงมาก เมื่อเช้ากิน lobster roll ก็ 3,000 กว่าบาทแล้วอันนี้กินไอติม 4 โคน 35 เหรียญ 1,000 กว่าบาท Oh my god ร้านอาหารแบบ
ใส่แมสไหมหรือไม่ใส่
สตรีทฟู้ดที่เนี่ยมันไม่ติดราคาว่าแบบมันเมนูละกี่บาทอะไรเงี้ย
โอ้
เราก็แบบเผลอไปซื้อ
ใส่แมสมันจะร้อน
คืออย่างน้อยทุกคนแบบควรจะถามก่อนว่าอีเมนูที่จะอยากกินนะกี่บาท
ไม่รู้อ่ะ
ทุกคนมันร้อนมาก ร้อนมากเลย ทุกคนคะเราเดินลงมาจากสะพาน Brooklyn แล้วตอนนี้กำลังไป Dumbo นะคะ เดินลงมาจากสะพาน Brooklyn ฝั่ง Brooklyn แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเดินตรงมาเรื่อยๆก็ถึงดัมโบเลยนะ
เออค่อยยังชั่วไม่ร้อนแล้ว
นี่ Dumbo ทุกคน ทุกคนคะเราเดินจาก Dumbo มาตรง ริมแม่น้ำนะตอนนี้ นี่ตรงนี้มีม้าหมุนด้วย น่ารัก แล้วก็เห็นสะพานแมนฮัตตันกับสะพาน Brooklyn นี่ติดริมแม่น้ำ แล้วตรงนี้ก็มีสวนด้วยนะทุกคน สวยอ่ะ แต่ว่าร้อนมาก แดดแรงมากเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามากินร้านอาหารไทยตอนเย็น เดินมาจากตรงTime Out Market ประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้ว แล้วก็พี่ๆเชฟเป็นคนไทยด้วย ป๊าบอกว่าเอียนอาหารอเมริกาแล้วอยากกินอาหารไทยบ้าง <laughs> นี่ข้าวผัดไก่ ส้มตำ กะเพราพะแนง ตอนนี้เรากำลังกลับกันนะคะ ถึง Spiring Street แล้ว ตอนนี้ใช่ ตอนนี้แบบ 2 ทุ่มนิดๆ ยังสว่างอยู่นะคะ ก็ที่ที่เราอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนดำใช่ไหมแม่ คือนิวยอร์กมันจะมีหลาย culture มาก คือถ้าจะแบบอยู่นอกแมนฮัตตัน แล้วค่อยเข้าไปเที่ยวในแมนฮัตตันนะก็คือต้องดูดีๆว่า มันคือย่านไหน เพราะว่าแบบบางครั้งแบบแค่ถนนเส้นหนึ่งผ่านกันก็คือเป็นสอง culture แล้วอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูดีๆว่าอยากอยู่ย่านแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่ที่เราอยู่ก็โอเค
โอ้
มันก็ที่เราอยู่ก็ปลอดภัยดีไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้น
อืม อืม
ยังโอเค พอรับได้อยู่ โอเคทุกคนวันนี้ก็ ประมาณนี้ เราจะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะพาไปไหนต้องติดตาม บ๊ายบาย